โอ้ยโอ้ยเขามาหาด้วย <laughs>
Bm and Porsche
โหยวันนี้เล่นรถกันสนุกเลย วันนี้มีพี่เดียมาเล่นด้วย
ได้
โหยแว้งแว้งแว้ง
มามา มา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 หมาใครมา
โอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะลูกอยู่ตรงนี้เจออยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้ยหมาใครครับเนี่ย
ไม่รู้น่าจะหลงทางมาแน่เลยเอาเข้าบ้านก่อนดีกว่าไหม
โหเอาเข้าบ้านก่อนหลบหลบก่อนเหมือนฝนจะตกด้วยเนี่ยฟ้าครึ้มๆมา
ใช่ เดี๋ยวรถชนด้วยนะใช่ไหมเอาเข้าบ้านก่อนเนาะ
ดูหมายังกลัวๆอยู่เลยเนี่ย
ยูเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวหาเจ้าของให้ลูกไป
นี่เขามีไม่มีปลอกคอด้วยใช่ไหมครับ
มีตะกี้เห็นอยู่
มีเหรอ โอ้ขนบัง
นู่นน่ะ อุ้ย อยู่นี่
มีปลอกคออย่างนี้มีชื่อไหมครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวดูก่อนมี ชื่ออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะแทงโก้
แทงโก้เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยแทงโก้
หมาชื่อแทงโก้เหรอเนี่ย
โอ้โห มาเดี๋ยวรอเจ้าของมานะลูก
โหน่ารักด้วย
ไปเล่นก่อนนะ แต่ตัวใหญ่มากเลยนะดูดิ
เหรอ
ยังกับหมูเลย
หลงมาได้ไงเนี่ย โหไปเอาเข้ามาก่อนมาหลบ
เอาไปเล่นก่อนลูกไปเดี๋ยวรอเจ้าของมาอย่าตกใจสิฉันใจดีนะ
ดูเขายังกลัวๆตกใจอยู่เลย
ฉันใจดีนะ ดูสิเริ่มหมดเลย
โหเลอะหมดเลยพื้นตะกี้ฝนตกนิดนึง
ใช่ รอตรงนี้ลูกเดี๋ยวเจ้าของมา
อุ้ย
บีเอ็มมาเล่นกับหมาก่อนลูก
หนูขอไปเช็ดมือก่อนแล้วกันนะ
เหรอถึงพื้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยแล้วเจ้าของเขาจะมาหาไหมครับเนี่ย
มาเลยสิ ดูดิ
น่ารักมากเลย
ใช่ตกใจด้วยนะตะกี้อ่ะ
อืม
ไม่รู้เจ้าของทำหล่นได้ไงเนี่ย
แทงโก้ แทงโก้ครับ
โหยดูหมาเขารอเจ้าของเนี่ยเจ้าของหายไปไหนไม่รู้ เนี่ยพี่เบียมกับน้องปอเช่พี่เดียมารอให้หมามาเล่น
แทงโก้มานี่เร็ว
มานี่ มาเล่นกับน้องๆก่อนลูก
เขายังตกใจอยู่หาเจ้าของไม่เจอ
หรอ รอเจ้าของเหรอใช่ไหม ใช่ไหมคะ รอเจ้าของอยู่มาเล่นก่อนลูกปะมาเล่นก่อนโอเคป่ะดูตกใจบีเอ็มดูดิหมาตกใจอ่ะ
เหมือนเขาจะร้องไห้เลยอ่ะ
หรอ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
ใช่เจ้าเทงโก้
มาเข้ามาเล่นในบ้านก่อนลูก โอ้ยเขาจะออกหาเจ้าของแล้ว
เขาจะออกหาเจ้าของ ออกไปตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวรถชน
ตายเลยนะ
เราเจ้าของมาหาก่อนออกไปวิ่งหาแล้วรถชนนะ ใช่ไหมลูก ถ้าออกไปไม่มีใครจูงนะรถชนใช่ไหม
ใช่
โอเคเอ้าอย่าเพิ่งออกไปโอ้เปิดประตูเป็นด้วย เล่นกับ BM ก่อน มา
แทงก็ยังงงอยู่
กลัว เขากลัวมาเล่นไหม
ใช่เขาตกใจครับ
เล่นเล่นกับหมาหน่อยนะลูก ดูดิให้กำลังใจเขาหน่อย เขากลัวอยู่
โอ้
เขากลัวมากเลย ดูดิกลัวมากเลย
นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรป๊าป๊าก็ไม่รู้นะเนี่ย
พันหมู
ใช่หรอ
ดูดิเหมือนหมูเลย
ไม่เหมือน ลองทำเสียงหมาดูนะ
หืม
ลองทำเสียงหมาดู
ทำยังไงอ่ะ
ทำยังไง
โอ้ยโอ้ยเขามาหาด้วย <laughs>
2 hours later.
โอ้ยพี่เขามาถามหาหมาใช่หมาตัวที่หมาม้าเจอหรือเปล่า
หมาพันธุ์คอกี้อะค่ะที่หูยาวๆเห็นบ้างไหมคะ
ใช่เปล่าครับ
ทำที่ใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ตัว นี้ไหมครับ
อุ้ย
ใช่แล้วอุ้ยน้องเจอเหรอพี่คุยโทรศัพท์อยู่แล้วมันก็วิ่งหนีออกมาเลยอ่ะ
ใช่ไม่ดูแลดีๆเลยค่ะเกือบรถชนแน่
โอ้ยเจ้าของมาแล้ว ดูตะกี้เขากลัวตกใจมากเลย
หมาเจอเจ้าของแล้วเขาดีใจเห็นไหมใช่ไหม
โอ้โห ตะกี้เขาตกใจจริงๆ
ใช่
โอ้ยหมาจะได้กลับบ้านแล้วแทงโก้
ใช่ ดีใจไหม
คิดถึง คิดถึงเจ้าของแย่เลยเนี่ยตกใจ
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
<laughs>
กลับบ้านนะอย่าซนอีกนะอย่าวิ่งหนีอีกนะ รู้เปล่า
ไปแทงโก้กลับบ้านแล้ว
แทงโก้กลับบ้านแล้วนะเป็นเด็กดีนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมดูแลดีๆนะครับ เดี๋ยวหลงอีกนะเนี่ย
บ๊ายบายแทงโก้
บ๊ายบายโอ้ดูเขาดีใจวิ่งไปใหญ่เลย
โอ้โหดูดิ จะได้กลับบ้านแล้วดูดิ
Very well good good good
โอ้
Good.
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน หมาน้อยกลับบ้านกลับบ้านแล้ว